สรุปผลการดำเนินงานกศน.อำเภอเขาพนมประจำเดือนมกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ งานการศึกษาขั้นพื้นฐาน กศน.อำเภอเขาพนมจัดโครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมและความรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์สำหรับองค์กรนักศึกษากศน.อำเภอเขาพนมวันที่ แปด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ห้องสมุดประชาชนอำเภอเขาพนมจังหวัดกระบี่กศน.อำเภอเขาพนมจัดโครงการเยาวชนวัยใสใส่ใจต้านภัยยาเสพติดวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ กศน.ตำบลทั้งหกตำบล วิทยากรจากสถานีตำรวจภูธรอำเภอเขาพนมและโรงพยาบาลส่งเสริมคุณภาพประจำตำบล งานการศึกษาต่อเนื่องกศน.อำเภอเขาพนมจัดโครงการพัฒนาอาชีพระยะสั้นการทำหน้ากากอนามัยจำนวน สิบสอง ชั่วโมง วันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ กศน.ตำบลทั้งหกตำบลกศน.อำเภอเขาพนมจัดโครงการเกษตรทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล วันที่ ยี่สิบสอง มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ กศน.ตำบลทั้งหกตำบล โดยมีวิทยากรจากปราชญ์ชาวบ้าน นักเกษตรมืออาชีพ กศน.อำเภอเขาพนม จัดโครงการเกษตรทฤษฎีใหม่ต้านภัยโควิด สิบเก้า วันที่ ยี่สิบห้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง อำเภอเขาพนม กศน.อำเภอเขาพนมจัดโครงการภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารด้านอาชีพรุ่นที่หนึ่ง โดยมีนางสาวจันทรา รุ่นคชพจน์เป็นวิทยากรให้ความรู้ระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบเก้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ศูนย์เรียนรู้ไร่นาครูจันทร์ ตำบลหน้าเขา อำเภอเขาพนม จังหวัดกระบี่งานการศึกษาตามอัธยาศัย กศน.อำเภอเขาพนม จัดกิจกรรมระบายสีหรรษา กิจกรรมเล่านิทานแสนสนุก กิจกรรมหนูน้อยชวนนับเลข กิจกรรมหนูน้อยหรรษาส่งเสริมการอ่านสำหรับเด็กปฐมวัย โดยจัดกิจกรรม ณ โรงเรียนบ้านห้วยเสียด โรงเรียนบ้านโคกหาร ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านช้าง ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านหน้าเขา บรรณารักษ์ห้องสมุดชุมชน อำเภอเขาพนม ส่งเสริมการอ่านหมุนเวียนหนังสือบ้านชุมชน ตำบลหน้าเขา ตำบลโคกหาร งานด้านอื่นๆ นางรัชนีกร อุดมศรี ได้รับรางวัลครูดีศรีเขาพนม นายเกียรติกำพล ชูจันทร์ ได้รับรางวัลครูดีศรีเขาพนม เนื่องในโอกาสวันครู พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ใครคือครู ครูคือใครในวันนี้ ใช่อยู่ที่ปริญญามหาศาล ใช่อยู่ที่เรียกว่าครูอาจารย์ ใช่อยู่นานสอนนานในโรงเรียน ครูคือผู้ชี้นำทางความคิด ให้รู้ถูกรู้ผิดคิดอ่านเขียน ให้รู้ทุกข์รู้ยากรู้พากเพียร ให้รู้เปลี่ยนแปลงสู้ รู้สร้างงาน ครูคือผู้ยกระดับวิญญาณมนุษย์ ให้สูงสุดกว่าสัตว์เดรัจฉาน ปลุกสำนึกสั่งสมอุดมการณ์ มีดวงมารเพื่อมวลชนใช่ตนเอง ครูจึงเป็นนักสร้างผู้ใหญ่ยิ่ง สร้างคนจริง สร้างคนกล้า สร้างคนเก่ง สร้างคนให้เป็นตัวของตัวเอง ขอมอบเพลงนี้มาบูชาครู